การสร้างมูลค่าจากขยะโดยผสมผสานอัตลักษณ์ท้องถิ่น ซอฟต์พาวเวอร์ เทศบาลตำบลนามมะเขือ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับ ผมนายพินนำประดิษฐ์ นายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ สำหรับนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน เทศบาลตำบลนามะเขือ ให้ความสำคัญและดำเนินการต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เป็นไปตามแผนปฏิบัติการการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนตำบลสะอาดของตำบลนามะเขือ สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการจัดการขยะ มูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดของจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยคัดแยกขยะตามหลัก 3R ตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและปลายทาง เน้นไปที่การจัดการขยะจากครัวเรือน รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนและกลุ่มอาชีพ มีรายได้จากการเพิ่มพูนมูลค่า จากเศษวัสดุเหลือใช้ ผสมผสานอัตลักษณ์และภูมิปัญญาของตนในท้องถิ่น อันจะส่งผลให้เกิดเทศบาลตำบลนามะเขือ เป็นตำบลสะอาดอย่างยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
เทศบาลตำบลนามมะเขือได้จัดโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยประดิษฐ์ไม้กวาดที่ทำจากขวดพลาสติกเหลือใช้ วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในการคัดแยกขยะในครัวเรือน ชุมชนสะอาดและลดปริมาณขยะในชุมชน ผลที่คาดว่าจะได้รับ ประชาชนมีความรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประชาชนในพื้นที่ตำบลนามมะเขือมีการนำวัสดุเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่า ชุมชนน่าอยู่มากขึ้นลดปัญหาภาวะโลกร้อน ปริมาณขยะในพื้นที่ตำบลนามมะเขือลดลง โครงการธนาคารขยะรีไซเคิลชุมชนตำบลนามมะเขือ เทศบาลตำบลนามมะเขือได้จัดตั้งโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลชุมชนตำบลนามมะเขือขึ้น เพื่อให้ประชาชนรู้จักการกำจัดขยะตั้งแต่แหล่งกำเนิด ลดภาระค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาล ตลอดจนสมาชิกของกองทุนได้รับสวัสดิการ และรายได้จากการคัดแยกขยะในครัวเรือน โดยสมาชิกจะได้รับเงินปันผลในทุกๆปี นอกจากนี้ยังได้รับเบี้ยขยันและฌาปนกิจของสมาชิกในครัวเรือนอีกด้วย